อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันยามเช้าพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็บ้านผมก็ กำลังพี่น้อง เทศกาลตากข้าว การนี่แหละพี่น้อง <coughs> อืมไอ้คลิปนี้จะบอกมาบอกวิธีการตากข้าว แบบบ่ให้มันหักพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เขาสิเก็บได้พี่น้องนี่ เออยามมื้อแลงเขาสิเก็บ เก็บหุ้มข้าว เออยามมื้อเช้าก็ตอนตอนเช้าก็บ่ทันได้กางเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาสิให้หมอกมันแห้งก่อน ให้หมอกมันแห้งก่อนค่อยค่อยกางออก อืมบัดกางก็ บ่ได้หนาเด้พี่น้องนี่ อันนี้ตากนี่ตากใส่พื้นปูนพี่น้อง อืมตากใส่พื้นปูน อืมบางเทื่อก็ฮ้วยมันบ่มีหม้องตากก็จำเป็นพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องอีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่ เต็มพี่น้องสองฝั่งข้างทางนี่เต็มหมดเลยเนี่ย อืมก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อืมมันบ่มีหม้องตากอะเนาะ อืมก็ขออภัยแทนชาวนาพี่น้อง อืม <coughs> ตากก็นี่แหละพี่น้องนี่ คือ สิบ่กางไว้หมดมื้อหมดคืนเด้พี่น้อง อืม กางตอนเช้า สายๆหน่อยสักแปดโมงเก้าโมงกาง กางแล้วก็มาตากออก ตากออกแล้วก็พลิก เออพลิกก็มื้อหนึ่งก็ ประมาณสามถึงสี่รอบพี่น้อง เสร็จปั๊บก็ประมาณสี่ห้าสี่ห้าโมงแลงก็เก็บข้าวแบบนี้อีกพี่น้อง อืม เก็บข้าวแบบนี้อีก เพื่ออิหยัง เพื่อไม่ให้หมอกมันโดนพี่น้อง เพื่อไม่ให้หมอกมันโดนข้าว เออถ้าหมอกมันถูกข้าวนี่มันสิหักเด้พี่น้อง เออพี่น้องก็สังเกตเบิ่งคือจั่งผมบอกอะถ่านนะพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งถ่านน่ะ ถ่านนี่ถ้ามันแห้งปั๊บนี่ถ้ามันโดนน้ำหรือโดนความชื้นนี่มันจะแตกแม่นบ่ถ่านนี่ข้าวก็คือกันนะพี่น้อง คือถ้ามันแห้งแล้วมันกรอบแล้วนี่ <coughs> มันเริ่มแห้งแล้วมันโดนหมอกนี่ ข้าวมันสิหักเด้พี่น้อง เม็ดมันหัก เม็ดมันมุ่นบัดยามเราไปสี เพราะฉะนั้นก็ ทางใดหรือว่าคนทางใดที่ ทางจังหวัดใดที่บ่ทันได้เคยตากข้าวก็ ตากแบบนี้แหละพี่น้อง คือหนึ่งนี่พยายามตากใส่พื้นปูนพี่น้อง หรือว่าตากใส่ไอ้ ไอ้ข้างทางก็ได้ข้างทางลาดยางก็ขอผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ขอผู้ใหญ่บ้านหรือขอไอ้ กำนันอิหยังจั่งซั้นล่ะ อือก็แถวบ้านเพราะว่าบ้านผมแถวบ้านผมก็ เขาก็ตากใส่ข้างทางนะพี่น้อง อืมก็ขอผู้ใหญ่ขอกำนันขอในส่วนที่เกี่ยวข้องนั่นแหละ อืมก็ ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้ใดไปตากใส่ไอ้ข้างถนนก็ได้ อืมแต่อันนี้มันข้าวบ่ทันหลายพี่น้อง ข้าวยังไม่เยอะก็ตากใส่ไอ้หน้าโรงสีชุมชนแบบนี้ลานลานปูนแบบนี้มันสิดีมันสิแห้งไวพี่น้อง อืมอันที่หนึ่งแม่นบ่ ตากใส่พยายามตากใส่พื้นปูน อันที่สองนี่ อย่าไปตากหนาพี่น้อง อย่าไปตากหนา อืม ตากบางๆ ให้พลิกไปพลิกมาได้ อืม แล้วก็อันที่สามนี่เก็บพี่น้อง ตากแล้วแล้วก็เก็บ เก็บหุ้มเข้าแบบนี้แหละ อืม ไปเก็บหุ้มเข้าแบบนี้แหละ อืม ทุกเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ตากนะเต็มที่ประมาณสามวันพี่น้องบ่เกินนี่ อืม ประมาณสามมื้อเท่านั้นแหละ แล้วก็คือถ้าแม่นเราตากหลายตากเป็นอาทิตย์นี่ โอ้ย ข้าวมันแห้งมันกรอบมันก็หักอีกแบบนั้นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ตากข้าวนี่อย่าให้เกินสามวันพี่น้อง อืม แล้วก็อย่าไปตากหนาหลาย อืม พยายามตากใส่พื้นปูน อืม บ่แม่นผมเห็นบางคนนะห้วย กางแพไว้หมดมื้อหมดคืน ตากไว้เป็นอาทิตย์ จักหมอกจักไอ้ฝนจักแดดจักอิหยัง โอ้ย กางอะยะบ่ยอมเก็บแบบนี้นะพี่น้อง แบบนั้นน่ะข้าวมันหักเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเฮ็ดเด้อ เออ บ่แม่นหยังดอกผมเห็นอยู่ทางมุกดาหารพี่น้อง เออ ทางมุกดาหารเพิ่นตากใส่ไอ้ ตากใส่ขี้ดิน ตากใส่ไอ้ลานหญ้า กางไว้เป็นอาทิตย์พี่น้อง จักหมอกจักฝนตกก็อยู่หั้น ปล่อยอยู่จั่งซั้น อือ แบบนั้นน่ะบ่ได้เด้อพี่น้อง แบบนั้นน่ะข้าวมันหักพี่น้อง เม็ดมันหัก เม็ดมันมุ่น เออ อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้น อืม วิธีการตากข้าวที่ดีที่สุดคือแบบนี้พี่น้อง พยายามตากใส่พื้นปูน อืม ตกเย็นมาก็เก็บรวบให้แบบนี้ให้ดี เดี๋ยวตอนเช้ามาค่อยกางออก อืม กางออกแล้วก็พลิกไปพลิกมาประมาณสักวันมื้อหนึ่งประมาณสามหรือสี่รอบ เออ ยามมื้อแลงก็เก็บเข้าอีก เก็บเข้าแบบนี้อีก ก็เที่ยวเก็บเที่ยวกางอะไรพี่น้อง อืม เพื่อที่ว่าให้ข้าวมันนี่ คือถ้าเราบ่เก็บนะพี่น้อง ข้างล่าง ข้างล่างมันสิบ่แห้งเดะ แต่ถ้าเราเก็บกระท้อนเข้าแบบนี้นี่ มันจะช่วยพลิกข้างล่างด้วยเดะ หม้องที่เราเคลียร์บ่ฮอดนะพี่น้อง อืม ก็โอเคพี่น้อง เห็นบ่นี่ก็กวาดทำความสะอาด คือจั่งตากวาดนี่แหละ อืม ฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง มาบอกเทคนิคดีๆว่าตากข้าวนี่ต้องเก็บด้วยพี่น้อง เก็บหุ้ม เออ บ่ให้หมอกมันไอ้ถืกข้าว เออ เพื่อไม่ให้ข้าวเม็ดมันเม็ดหักอะเนาะ อืม ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย มาถ่ายให้ดู ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับผม